ทำไมจะมาวัดที่กันได้เนี่ย
นี่แต่ว่า
ไม่ปลื้อ
มัน
เลยลำไปตะกี้นั่นแกไม่ไหวเลย
คือไม่ใจว่าต้องเป๊ะๆแล้ว
เดี๋ยวเตรียม
มัน
คือลำ ตัวกันนะ บอกเราพุทธตอนนี้มาพูดบอก
ให้ขยับเข้าไปอีกเพราะว่ามันจะไม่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 ซ้ำกับกองกองกองดินสองกองนี้นะครับ
ทำเป็นคอก จะเอาดินจากข้างนอกพิกัดไม่ได้
ระเบียบของเขตห้ามล่าคือไม่ให้ไม่อนุญาตให้นำดินนำอะไรจากข้างนอกเข้าไปในเขตพื้นที่เพราะเกรงจะมีปัญหาเรื่องรบกวนสิ่งแวดล้อมทีละเรื่องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาทีละเรื่อง
ต้องปฏิบัติตาม ต้องไปมาตาม
ยังไม่ก็ต้องคิดต้องคิด ทนถึงไอ้ก็คิด
ผมผมฟังผมว่านะ
ซึ่งคอยกุศลในในอยู่ในที่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ครับมันได้คุยกันเยอะทำเหมือนเรื่อง
ขยับพื้นที่ออกเข้าไปนะครับในการในการชี้พิกัดเนี่ยจะจะจะชี้พิกัดวันนี้เลยไหมหรือว่าไง
นี่ครับ